อันนี้บ้านบ้านอยู่นาแล้วจ้าเพื่อนๆบ้านอยู่นา
นี่น่ะ ตัวเมียหมด โอ้ ตัวเมียหมดนะ บอกเอ้ยคำพูนก็เด้อลูกเด้
บ้านพี่นางจ้าบ้านพี่นางอยู่นา
อเออเอามันไปเลย
ร่มรื่น เย็นสบาย ไฟมีมาถึงแล้วจ้า เปิดพัดลมเย็นฉ่ำๆเลย พี่นางแกเลี้ยงงัวเยอะแกมีงัวเยอะ
ตัวขายแล้วตัวเป็ดตัวหนึ่งดอก
หลายตัว อืมเจ็ดตัวแปดตัว
ตัวขายหลายตัวแล้วมั้ง
อืม
ฮะ
ให้ก็มันงัวถ้าปล่อยไว้มันก็มันตายไม่ได้จักบาทอันเอง
มันป่วย โอ้มันจะตายห่าเนี่ยนะ
จ้ามันตายมันก็ไม่
อ่ามัน
พายาย
ได้
เป็นโรค
มาเล่นนา
ลูกเขาเองเจ็ดแปดพันห้าพันก็เอาไปหมดเอง
มามาบ้านนาจ้าบ้านนาบ้านสวนบ้านนา นี่
ฮัลโหล
ตัวดีไหวเอง
ฮัลโหล
พา
อันฝรั่งดอง
พา พายายแปรมาบ้านนายายสีมาบ้านนานี่
ฝรั่งดอง ยู เอส เอ วันนี้
นี่ก็ลูกพี่นางลูกชายมาฟาร์มฟา farmer
มา farmer วันนี้ นู่นน่ะนู่นน่ะนายยายแปรยายหุ่นเนี่ย
เออนายายแปรยายหุ่น
นายยายสมบูรณ์
นายายสมบูรณ์
นายสมบูรณ์
โอ้ยกว้างเละๆ
ลูกลูกเลาะคอนบุรี
เพื่อนเพื่อนๆอ่ะ
ลูกดาตามีเลาะคอนบุรี แม่น้อยเลาะคอนบุรี
ลูกตามีเลาะคอนบุรี
ลูกของพี่ศรีอยู่ตรงนู้ น
ลูกแม่น้อยเลาะคอนบุรี
<laughs> โน่นของยายศรีอยู่สุดบ้านเขาโน่น
นู่นสุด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 ลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง
ใช่ นู่นนู่นทางนู่นด้วยไปถ่ายตรงกระท่อมนั่นนู่นตรงสุดหูลูกตานู่น
เออ สุดลูกหูลูกตาเลย
ของยายแสงก็อยู่นู่น
อืม กว้างมาก
ของแม่ดวงก็อยู่ตรงนู่น
ยาวมากกว้างมาก นู
มันก็ไอ้ไอ้สปกรเดียวกันนั่นแหละ
่น จ้ะ
แก้วหอบไปไหม
เป็นร้อยๆไร่ทุนละพี่น้อง
ก็อยู่แนวแมวมาเหรอไม่เขากำลังจะกินกันอยู่แล้วไม่อยากถือมา
อืม กว้าง เยอะ มะพร้าวก็เยอะ
อ๋อก็ไปช่วยมัน
ป่ามะพร้าวป่ากล้วย
เขาปวดไว้อยู่ไปก็ไปขนมจีนมันจะบูดไปแล้ว
อืม อืม
ไปมามามันผ่าตัดท้องอย่างมันหิวเลย
อืม กว้างเละๆเลย
เอามาเดี๋ยวมามาเดี๋ยวให้พี่ชวดแล้วลูก
บ้านนากระท่อมเป็นบ้านกระท่อมเย็นๆ
ว่าขับรถมานี่ก็ได้ได้หอม
รถทำไมซักส่ง
นี่น่ะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวลุงรวยก็มาอีกวันนี้
อืม รวยหารวยขับลงก็ได้ฮะ
กว้างมาก เพื่อนๆกว้างมาก งัวก็หลายตัว
ไม่มีที่เจ้าของดอกมีแต่ที่เขา
เออ ไม่เป็นไรดอก
อืมที่
เอา
อืม
เขาก็ทำมาหากินเนี่ยอย่าพูดอย่างนั้นไหม
อ่า
มีแต่ที่คนอื่นที่ตัวเองไม่มีเลยเอาก็บอกเขาตรงๆไปโกหกเขาทำไมเนาะ
ก่อนนี่ ก่อนนี่
เอาก็ที่รวมกันเดี๋ยวหาทำมาหากินไปทั่ว
ยายดวงมาอยู่ที่นี่แหละ
ที่ว่าที่ตัวเองตัวเองบางทีเขาว่าแม้ว่าที่มึงมีหากิน
มาอยู่กับพ่อจ๋าแม่จ๋า นี่ กว้างมาก พาลูกสาวคนเล็ก
ทำไม
มาเที่ยวนา เที่ยวสวน
เอา ค่ะ
บ้านสวนบ้านไร่เป็น
วัวตัวนี้
เป็นตาอยู่ได้พี่น้อง เป็นตาอยู่มากเลย เย็นสบาย
มานั่งนี่
ซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวแต่ท้ายให้เบิ่งอีกเด้อ
กล้วยหอมกล้วย ดู กล้วยหอม